3 วันเล่า
พระองค์ก็ได้เป็น
แล้วถ้าวันนี้เล่า
ก็ได้เป็นเดี๋ยวนี้
ก็อย่าอยู่เลยมึง
เฮ้ยแล้วไอ้เล่
อุ้ย
เฮ้ย
ท่านนะ ไอ้เจเรชัย เร่งจับตัวอารองยาไอ้นอถ้วยได้ถ้าจับเป็นไม่ได้ก็จับตายที่วันนี้เถิด
ท่านน้ามหารามิล
ไอ้เล่ มึงจะรออะไรเล่า
ไอ้กะเลชัย
แล้วจับตัวหลงยายได้จับตัวมัน
อย่านะมึง ยอมสวามิภักดิ์แด่กูเถิดถ้ามึงไม่อยากตาย ไอ้เล่ ท่านนา รักษาชีวิตไว้ดีกว่า
เอา
ไปไหนเลย ตามไป
ไอ้เจเรชายก็ขี้กลัวครับ
เฮ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยมึนหมดแล้วเนี่ย
กำลังมันเลยอะ
มึงฟันมั้งดิ
มึงหยุด ฟันทำไมแล้วกูกำลังมันกำลังหมุนมันเลย มึงหยุดทำไมล่ะก๊อฟ
เอาใหม่มึงต้องฟันสี่เลย
กูต้องฟันสี่เลยเหรอ
เออ
แล้วมึงก็ไม่บอกกูกูนึกว่าให้กูหมุน
พอฟันสี่แล้วกูเตะแค่นั้นแหละ
มึงเตะกู
เออมึงต้องยอมกู
โอ้โหไม่บอกกูมาสิ
เอาอีกเลยเอา มึงจับให้ได้จับมัน เอามึงก็ฟันผิดอยู่นั่นแหละ เอา เอาดิเฮ้ย ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
เดี๋ยว
มึงต้องยอมกูที่ไอ้นัท
เกิดมากูไม่เคยยอมใครเลย
เก่งจริงๆเลยไอ้นาลุยอ่ะ
ก็เกิดมากูไม่เคยยอมใครนี่นิสัยกู
กูแม่งกูยอมตายแล้ว
ยอมใครไม่ได้
ไอ้เล่ จับตัวองค์พระศรีอลองชาอลองยาให้ได้ จับตัวมัน
เนี่ยทำไมอย่างนี้มึงยอมไอ้เหี้ย
ไอ้เล่
หัวหน้า
มึงพาตัวองค์พระศรีอนุชาอลองยาผู้กบฏขึ้นเฝ้าองค์ชเวลอง
แสบหมดเลย
ไป
โอ้ยเลือดออกเลยหัวหน้า ไม่น่าเล่นเลยกู
แล้วท่านทั้งสองคนชื่ออะไรกัน
ข้าชื่อมังลาย
ชื่อมังลายและอีกคนหนึ่งอะ
ชื่ออะไรมึงอะ
มังคยอครับ
มังคยอ
ครับผม
ชื่อพอปะกูอีก
นึกไม่ทัน
แล้วมาภายในเมืองหลวง มีบุญคุณต่อแผ่นดินตองอูเนี่ยได้รับความดีความชอบ
สิ่งสำคัญ ข้าต้องการอยากจะพบคนที่ชื่อ
ท่านน้ามังมหารามิน
ท่านน้ามังมหารามินฉันนี่แหละท่านน้ามังมหารามิน
เอ้านี่ไงสวัสดีครับท่านน้า
ท่านนะ
ผมเป็นลูกศิษย์ของ อาจารย์แคล้วมารวย
อ๋อนี่เป็นลูกศิษย์ไอ้แค้ว
ลูกศิษย์แคล้วมารวย
โอ้นี่เพื่อนกันเลยเพื่อนกัน
อาจารย์น้าจะเสียงสูงทำไม
ท่านนะ ก็มันเพื่อนกัน
อ๋อ
ดีใจดีใจ
แล้วนี่จะไปเปิงรัวแล้วนะเนี่ย
โอ้ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันก็มีความดีความชอบขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเดี๋ยวจะบูมเน็ตรางวัลให้
ท่าน
ได้เลยท่านนะ
น้าผิดสองรอบไปแล้ววันนี้
โหดีใจ
ไปแล้วดีใจ
ที่ได้เจอท่านนะ
ไป
ไปท่านนะ
สุรวดีน้องพี่ พี่ไม่เคยคิดเลยว่าอรองยา
เพคะพระองค์
คิดการใหญ่ หมายใจที่ปิดชีวิตพี่ ทั้งเราเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันแท้
อาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นเสด็จพี่อย่าโกรธเสด็จ พี่อลองยาเลยนะเพคะ
ไอ้เล่ ไอ้เล่ นี่มึงอะไรกันเนี่ยนี่มึงอะไรนี่มึงบ้าไปได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยไอ้ปัญญาอ่อนมึงต้องคุมตัวเขา
ปะโถไอ้บ้าเอ้ยไปไปไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้ว ทรงได้โปรดอนุญาตโทษไม่พ้นเกล้าบัดเดี๋ยวนี้ก็หม่อมจับตัวอลองยาผู้กบฏได้แล้วพระเจ้าค่ะ
เอารองยามาแล้วใช่ไหม
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้น้องชั่วมึงจะอยู่ไหมเนี่ย
ช้าก่อนเพคะเสด็จพี่ ใจเย็นๆก่อนนะเพคะเสด็จพี่ วางมีดวางไม้ลงก่อน เสด็จพี่เพคะ จริงอยู่ที่เสด็จพี่ทั้งสองพระองค์จะต่างพระมารดา แต่ยังไง ก็พระบิดาเดียวกัน หม่อมฉันคิดว่ามันไม่ควร เสด็จพี่ลองคุยดีๆกันก่อนนะเพคะถือว่าหม่อมฉันสุรวดีขอ
สุรวดีน้องรัก ทำไมเจ้าเป็นผมก็ห้ามเตือนสติพี่เอาไว้ ป่าชนีพี่คงจะกุดหัวไอ้น้องชั่วคนนี้ไปแล้ว แต่ฟังเอาไว้เถอะ เดชะบุญมึงได้ใบบุญน้องสาว มิฉะนั้นมึงตายเป็นผี อรองยาเสียแรงที่พี่รัก ที่พี่มีความเมตตา แต่การกระทำของเจ้าครั้งนี้มันอุกฤษนักมิสามารถที่จะให้อภัยได้ โทษเป็นพี่จะยกเว้นให้แต่โทษ ตายพี่จะยกเว้น โทษเป็นพี่จะไม่ให้ จงฟังคำพี่จะลงโทษเจ้าเอารองยา ความคิดแตกต่าง นี่มึงหวัง ตั้งตน กูเกือบตายก็เพราะคน ใกล้ตัว ไอ้ทรชน คนชั่ว มึงแล้ว สุดขั้ว มึงแล้วสุดขั้วคุยเคือง ไม่ฆ่าให้เป็นผี มึงหนีเพ่นเพราะยัง เล็งเห็นกับพ่อ แต่มึงเลวเหลือกาวแตกเหล่าแหกอกูจะไม่ฆ่า ตัดคอถอดเครื่อง ไล่ให้ใกล้ลิบ อยู่กวิปราชเห็นแววพินาศเนืองเนือง
เอาเลยสิจะลงโทษสถานใด เชิญเถิดพระองค์ท่าน
ไอ้เจเล มึงเล่งจงหยิบดาบของมึง และสักไปที่ใบหน้าของไอ้น้องชื่ออรองยา คำว่าถล่มพัตภีเข้าแผ่นดินไหน ก็วินาศแผ่นดินนั้น
ไอ้เล่
ไป
ไอ้เล่ยาอะโอโอ โอ ไอ้เล่ ไอ้เล่ โอ้
ไปให้พ้นเลยไอ้น้องชั่ว
ความแค้นมันแน่น ระอุเหมือนไฟ มาคุสมขอน แค้นครั้งนี้ ฝากกันไว้ก่อนกูจะกลับมาย้อนก่อเรื่อง จะกลับมาอีกมือมือถือรีโมทจะกลับมาอีกมือมือถือรีโมทแล้วฆ่ามึง มึง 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 ไม่ฆ่า
เอาสิลองสิ
นี่มึงยกเว้นด้วยเหรอเนี่ย
ยกเว้นปล่อยมันไว้คนหนึ่ง
มึง ไอ้สองมาตรฐาน เอาลืมแล้ว <laughs> ลืมแม่งทั้งนั้นน่ะ
ฆ่ามึงเสียให้หมดทั้งเมือง
ใจเย็นเอ้ยแค่ประตู
ท่านน้าใจเย็น
ใจร้อนเดี๋ยวก็เบาหวานขึ้นอีก
ใจท่านนาตั้งแต่อายุ25เป็นอย่างนี้มาตลอด
เราไม่นึกเลยนะ ท่านน้าแก่ขนาดนี้แล้วอ่ะจึงมีความสามารถจับไอ้รองยาขึ้นเฝ้าเราได้
ไม่ต้องห่วงองค์พระราชบุตรพระเจ้าค่ะ
เก่งมาก
แต่ที่จับได้ไม่ใช่เกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
จับไม่ได้แสดงว่าไอ้เลใช่ไหมเนี่ยนี่เห็นซื่อๆโง่นี่เฮ้ยไอ้นี่มันก็มีฝีมือเหมือนกันนี่หว่า
หม่อมเองพุทธเจ้าค่ะ
มึงเป็นคนจับได้ใช่ไหม
เปล่าพุทธเจ้าค่ะไม่ใช่
อ้าว นี่ท่านนาสรุปใครจับกันมาเนี่ยฮะ
คือว่ามีคนดีมีฝีมือ ชื่อว่ามังลายเป็นเด็กวัด ช่วยเอาไว้ได้พระเจ้าค่ะ
ชื่อว่ามังลายไหนอยู่ไหน
อยู่ทางนู้นพระเจ้าค่ะชื่อว่ามังลาย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อีกคนหนึ่งมังคยอ
ไอ้มังลาย
พระเจ้าค่ะ ไอเลไม่ได้เป็นคนจับหรอกพระเจ้าค่ะไอเล
เจ้าใช่ไหมชื่อว่ามังลาย
พระพุทธเจ้าค่ะ
เดี๋ยวพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ท่านนะ จับมันไปตัดหัว
ตัดหัวสักอุ้ยนี่ใครเนี่ย
น้องสาวเรา
อุ้ยน้องสาวสวยมากเลยนมใหญ่กว่าหัวแอนั้นอีก
เจ้ามังราย นับว่าเจ้าเป็นบุคคลที่มีฝีไม้ลายมือดีมากเราขอบใจที่จับน้องอรองยา มาให้เราสำเร็จโทษได้ ก่อนอื่นเราจะขอแนะนำคนสำคัญบุคคลที่อยู่เคียงข้างของเรา ให้นามว่าน้องสาวของเราสุรวดีทำความเคารพรู้จักกันเอาไว้ซะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ช่วงหลังเป็นนางเอกบ่อยซะด้วยอีเนี่ย
เมื่อได้จ้อง มองเจ้า ถูกใจเรา เหลือล้น รับเป็นคู่ สักคน ใจวกวน
เป็นอะไรฮะ
ไม่ไหว ถ้าเธอไม่ชอบตอบว่าชัง พี่คง มีหวัง ตายไว
มังราย แม่ไอ้นี่ สายตาเจ้าชู้ไม่เบาเนี่ยฮะ
ก็กระหม่อมติดเพื่อนมาพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะหม่อมฉันเจ้าชู้เลวคนเดียวเลย จริง
เอาอย่างนี้แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วโดยเฉพาะใช่พักอยู่ในวังหลวงตอนนี้ เรือนประธานมันยังไม่เสร็จ เอาอย่างนี้แล้วกันเราจะขอฝากฝังเจ้ามังรายเอาไปพักที่บ้านท่านน้ำมหารามินก่อนแล้วกันถ้าเรือนประธานเสร็จเมื่อไหร่ก็นำมังรายขึ้นเฝ้าเรา ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งที่ห้อง
ส่งเสด็จพระเจ้าค่ะ
ไอ้มังคยอ
ครับผม
ไอ้มังลาย
ครับ
เข้าภายในเมืองหลวงให้ทำตัวให้มันดีอย่าให้เสียชื่อถึงท่านนา
ไม่ต้องห่วงครับนะ
ไฟสูงจนเกินสักไฟลับจนเกินตัวมันไม่ดีรู้หรือเปล่าตอนนี้ท่านนายังทำธุระไม่เสร็จเดี๋ยวท่านนาทำธุระเสร็จจะเดินทางกลับไปบ้านตอนนี้ไปบ้านท่านนาก่อนล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวท่านนาตามไป
โอเคครับท่านนะโชคดีครับ
ครับท่านนาไว้เจอกันครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีท่านผู้ชมในไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็ในท้องเรื่องวันนี้ก็ยังไม่จบนะครับ เป็นเรื่องที่ สนุกครับ แล้วก็ยาวมากนะฮะเรื่องนี้นะฮะเล่นกันได้หลายคืนเลยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ มาชมกัน ทุกคืนนะครับ จะได้รู้ว่าสนุกสนานเพียงใดนะครับ ก็วันนี้ครับอย่างเช่นทุกคืนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เคารพรักมากนะครับ ที่ท่านให้ความเมตตาสงสารพวกเรานะครับ แล้วก็ทีมงานของพระเอกไอซ์อนันต์ทุกๆคนนะครับ ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ช่วยกันสักหน่อยนะครับ กับทีมงานของพวกเราขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ท่านมอบให้ด้วยหัวใจ แล้วก็ให้ด้วยความเป็นห่วงพวกเรานะครับ พวกเราก็ขอบคุณมากจริง ๆนะครับ ที่ ท่านพยายามทำให้กับพวกเราทุกอย่างนะครับ จนสุดความสามารถของพวกท่านแล้วกันนะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้พบกับศิลปินฝ่ายนางส่วนศิลปินฝ่ายชายนะครับ ก็ จะเข้าไปแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ เป็นชุดธรรมดาธรรมดากันบ้างนะครับ ก็ ฝากชมพวกเรากันไปนานๆนะครับ อยู่ดูแลพวกเรากันไปนานๆนะครับ หากว่าผิดพลาดพลั้งไปนะครับ รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ขออภัยทุกๆคนนะครับ บางทีเราทำอะไรไปเราก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรบกพร่องหรือว่ามันไม่ดีมันไม่ควร ให้ท่านผู้ชมรีบแนะนำเรานะครับ เราจะได้ให้ลูกน้องของหัวหน้าแล้วก็ ทุกๆคนนะครับ ปรับปรุงว่าสมควรที่จะทำอย่างไรให้มันดีขึ้นไปนะครับ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับที่ท่านยังรักและเอ็นดูพวกเรามาตลอดนะครับ มีอะไรก็บอกพวกเรานะครับ พวกเราก็จะรีบปรับปรุงให้ดีที่สุดนะครับ ฟังจากศิลปินฝ่ายนางท่านแรกนะครับ